แน่นอนนี่คือตัวอย่างบทความภาษาไทยความยาวประมาณ แปดร้อย คำที่พูดถึง เอฟ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด Javelin ซึ่งเป็นระบบอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านรถถังของสหรัฐอเมริกา โดยเน้นสถานะการจัดซื้อของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า เอฟ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด Javelin เป็นระบบอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านรถถังแบบ ยิงแล้วลืม Fire and Forget ที่พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาซึ่งได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในระบบอาวุธประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลกในการต่อสู้กับยานเกราะ ด้วยความสามารถในการทำลายเป้าหมายอย่างแม่นยำในระยะไกล ตลอดจนความคล่องตัวและความปลอดภัยของผู้ใช้งาน ปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลกได้นำระบบนี้เข้าประจำการ หนึ่งในประเทศล่าสุดที่อยู่ระหว่างกระบวนการจัดซื้อในปี สองพันยี่สิบห้า คือประเทศไทย ในบริบทของกองทัพไทยการจัดหาอาวุธและระบบป้องกันประเทศใหม่ๆมักจะมีเป้าหมายเพื่อปรับปรุงขีดความสามารถให้สอดคล้องกับภัยคุกคามยุคใหม่ เอฟ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด Javelin จึงกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดเมื่อพิจารณาถึงประสิทธิภาพและความสามารถในการปฏิบัติการภาคสนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภูมิประเทศซับซ้อนของไทย ซึ่งระบบต่อต้านรถถังแบบดั้งเดิมอาจมีข้อจำกัด ระบบยาเวลินทำงานด้วยการล็อกเป้าหมายก่อนยิง เมื่อยิงแล้วขีปนาวุธจะนำวิถีด้วยตัวเองจนกระทั่งพุ่งชนเป้าหมาย ทำให้ผู้ใช้งานสามารถหลบออกจากที่กำบังหรือเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้ทันทีหลังจากยิง เพิ่มความปลอดภัยอย่างมากในการรบ นอกจากนี้ขีปนาวุธยังสามารถโจมตีเป้าหมายจากด้านบน ซึ่งมักเป็นจุดอ่อนของรถถังและยานเกราะอื่นๆ ส่งผลให้ยาเวลินเป็นอาวุธที่สามารถสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อกองกำลังศัตรูที่มีเทคโนโลยีทันสมัย ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ประเทศไทยได้เริ่มดำเนินการในกระบวนการจัดซื้อระบบยาเวลินผ่านการหารือกับรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นประเทศต้นแบบและผู้ผลิตหลัก โดยข้อมูลเบื้องต้นระบุว่าการจัดซื้อนี้จะครอบคลุมทั้งระบบปล่อยจรวด ชุดตรวจจับเป้าหมายและจรวด เอฟ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด จำนวนหนึ่งที่เหมาะสมกับโครงสร้างกองทัพบกไทย การดำเนินการนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการวางแผนงบประมาณและประเมินความต้องการตามแผนป้องกันประเทศระยะยาว เหตุผลที่ประเทศไทยให้ความสนใจต่อยาเวลินส่วนหนึ่งมาจากประสบการณ์การใช้งานในสนามรบจริง เช่นในยูเครนที่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพอันโดดเด่นในการทำลายรถถัง ที เจ็ดสิบสอง และยานเกราะของรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยาเวลินยังสามารถใช้งานได้โดยทหารประจำการระดับหมู่หรือหมวด ไม่จำเป็นต้องมีการฝึกขั้นสูงหรือใช้อุปกรณ์ซับซ้อนมากนัก ซึ่งเหมาะสมกับโครงสร้างกองทัพของไทยที่มุ่งเน้นการเคลื่อนที่เร็วและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการ อีกทั้งในมิติยุทธศาสตร์การมีระบบยาเวลินอยู่ในครอบครองยังสามารถสร้างแรงยับยั้งทางทหารต่อศัตรูหรือภัยคุกคามจากภายนอก เนื่องจากศักยภาพในการป้องกันตนเองของหน่วยทหารราบจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ลดความจำเป็นในการใช้อาวุธหนักหรือการพึ่งพาอากาศยานในภารกิจทำลายยานเกราะของข้าศึก ความคล่องตัวดังกล่าวยังสามารถนำไปปรับใช้ในภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายหรือภารกิจรักษาความมั่นคงภายในประเทศอีกด้วย แม้ว่าระบบยาเวลินจะมีราคาสูงเมื่อเทียบกับอาวุธปล่อยนำวิถีทั่วไป โดยราคาต่อชุดสามารถอยู่ในช่วง หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม แต่เมื่อคำนึงถึงประสิทธิภาพความทนทานและประสบการณ์จากประเทศพันธมิตรที่เคยใช้งาน ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว กระบวนการจัดซื้อยาเวลินของไทยยังมีมิติทางการทูตและความร่วมมือทางทหารกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งอาจเป็นปัจจัยสนับสนุนในการขอรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือการฝึกอบรมเพิ่มเติมในอนาคต ความร่วมมือนี้ยังสะท้อนถึงท่าทีของไทยในการรักษาสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่กำลังเผชิญกับการแข่งขันทางทหารและการเพิ่มศักยภาพของประเทศเพื่อนบ้าน ในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับจำนวนชุดที่จัดซื้อ งบประมาณที่ใช้และการส่งมอบระบบรวมถึงการฝึกอบรมบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ทั้งในประเทศและผ่านโครงการร่วมกับกองทัพสหรัฐอเมริกา หากกระบวนการทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น ระบบยาเวลินอาจถูกนำเข้าสู่การใช้งานจริงในกองทัพไทยได้ภายในปลายปี สองพันยี่สิบหก หรือต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยรวมแล้วการจัดซื้อ เอฟ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ยาเวลินถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพไทยในการเพิ่มขีดความสามารถด้านการต่อต้านรถถังและยานเกราะ พร้อมทั้งสะท้อนถึงนโยบายพัฒนากองทัพสู่มาตรฐานสากล ความเคลื่อนไหวนี้จึงเป็นที่จับตามองของทั้งนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงและประชาชนทั่วไปที่สนใจในทิศทางของความมั่นคงแห่งชาติในอนาคตอันใกล้นี้ หากคุณต้องการเวอร์ชันที่มีหัวข้อย่อยหรือเน้นสำหรับการตีพิมพ์ โปรดแจ้งเพิ่มเติมได้ครับ